ITR CHANNEL.
กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะสำหรับ BD พาตะลุย วันนี้เรามีอะไรพิเศษคะตุล
ก็วันนี้เราจะมีแขกรับเชิญครับก็คือจะเป็นทางคุณเอกลักษณ์ครับเป็น project manager ของทางโครงการที่จะมาให้ความรู้ครับว่าโครงการนี้เรามีทำอะไรไปบ้างแล้วก็มีส่วนไหนที่เป็นพิเศษที่เราจะแนะนำให้กับทางผู้ชมได้รับชมกันครับผม
เดี๋ยวเราไปเจอกันเขาเลยดีกว่านะคะ
เอาละครับเราก็มีโอกาสได้มานั่งคุยกับทางคุณเอกนะครับเป็น project manager ของโครงการนี้ครับก็เดี๋ยวให้คุณเอกได้แนะนำตัวนิดนึงครับ
ครับสวัสดีครับครับผมเอกลักษณ์นะครับชื่อเล่นชื่อเอกนะครับก็เป็น project manager ของ Intiris นะครับดูโครงการ Office UTA นะครับผม
ค่ะก็อยากให้วันนี้ก็อยากให้พี่เอกช่วยเล่าให้ฟังหน่อยว่าพี่เอกทำอะไรกับโครงการนี้บ้างคะ
ก็โครงการนี้แต่เดิมก็คือเป็นอาคารเก่านะครับเรามีการรื้อถอนแล้วก็สร้างใหม่ทั้งตึกแล้วก็รวมถึง interior นะครับภายในทั้งหมดแล้วก็ ตกแต่ง loose เฟอร์นิเจอร์พร้อมก็คือพร้อมใช้งานนะครับโดยที่ระยะเวลากรอบระยะเวลาเนี่ยค่อนข้างที่จำกัดนะครับแล้วก็ด้วยช่วงสถานการณ์โควิดแบบเนี้ยซึ่งการทำงานของเราเนี่ยมันก็ค่อนข้างยากนะครับแต่ว่าเราก็สามารถ ก่อสร้างตกแต่งส่งมอบงานให้ลูกค้าเนี่ยตามกำหนดลูกค้าที่ลูกค้าต้องการนะครับก็ไม่ถึงปีนะครับสำหรับอาคารนี้ครับผม
อะไรที่เป็นหัวใจสำคัญสำหรับโครงการนี้บ้างคะพี่เอกที่พี่เอกมองว่าเนี่ยแหละเป็น main pinpoint เลย
หัวใจหลักนะครับของที่เนี่ยคือเรื่องของการที่เราจะต้องทำรูปแบบงานภายในนะครับรูปแบบงานภายนอกให้ตรงกับ concept ที่ลูกค้าต้องการ
อืม
ก็คือลูกค้าเขาจะมีโจทย์มาว่าเป็นแบบภาพ perspective นะครับซึ่งเขาออกแบบมาเนี่ยเราก็ทำให้มันตรงกับสิ่งที่เขาต้องการ ให้มากที่สุดแล้วตอนนี้เท่าที่เรามองงานผลงานที่เราออกมาครับค่อนข้างที่จะตรงตามรูปที่เขากำหนดมาครับแล้วฟังก์ชันการใช้งานก็ถือว่าโอเคครับ
อืม อืม
ครับก็วันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่เอกมากนะครับที่มาให้ข้อมูลของโครงการนี้
ครั้งหน้าจะมี BD พาตะลุยจะพาไปที่ไหนก็อย่าลืมติดตามรับชมกันนะคะวันนี้ก็ขอลาไปก่อน
ก็ฝากติดตามช่อง ITR CHANNEL นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับทาง Intuit ด้วยนะครับ
ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีครับ